ตำรวจภูธรภาคสี่นะคะมีการมอบกรมธรรม์ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับข้าราชการตำรวจ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง นาย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเองค่ะ ดูตามภาพค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า ห้องประชุมควรเดชคุปนะคะกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ แล้วก็มีตัวแทนนะคะรับมอบกรมธรรม์ประกันโควิดจากกลุ่มบริษัทน้ำตาลเอราวัณจำกัด เพื่อมอบให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคสี่จำนวน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมธรรม์ ผู้ชมคะซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในจังหวัดประเทศไทยของเราเกิดขึ้นอีกรอบนี้รอบที่สาม นะคะทำให้ข้าราชการตำรวจ หรือว่าจะเป็นครอบครัวเนี่ยมีการติดเชื้อ บางคนค่ะต้องมีการไปสัมผัสความเสี่ยงสูงบางคนก็ต้องถูกกักตัวเป็นจำนวนมาก ทุกอย่างค่ะมีการส่งผลต่อการปฏิบัติงานของตำรวจในภาพรวมทั้งหมดเลย นะคะส่วนสาเหตุของส่วนใหญ่ เกิดจากการติดเชื้อจากการปฏิบัติหน้าที่ในการจับกุมผู้ต้องหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด บางคนก็ไม่แสดงอาการนะคะ แล้วทางผู้บังคับบัญชาการเอง เขาก็ได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว นะคะเขาก็ได้มีการ มอบ ประกันกรมธรรม์ เขาก็ได้มีการประสานขอความอนุเคราะห์จากกลุ่มบริษัทน้ำตาลเอราวัณนะคะให้มาสนับสนุนกรมธรรม์ตรงนี้ ให้แก่ข้าราชการตำรวจ แล้วข้าราชการตำรวจในจังหวัดขอนแก่นนะคะ สามพันสามร้อยหกสิบสาม คน แล้วก็จะมีจังหวัดอุดรธานีอีกด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่พูดมานี้มีทั้งหมดสองจังหวัด จังหวัดอุดรธานี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนรวมทั้งสิ้นค่ะ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนจำนวน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมธรรม์กรมธรรม์ละ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาท เป็นเงินทั้งสิ้นค่ะ ห้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท โดยกรมธรรม์ดังกล่าวนะคะจะมีการคุ้มครองทันทีถ้าข้าราชการกลุ่มนี้ทั้งสองจังหวัดมีการตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รับไปเลยค่ะ สองแสน บาท และมีการคุ้มครองอุบัติเหตุอีกนะคะ สองแสน บาท เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ ดำเนินการนะครับตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับโดยกำชับไปยังท่านผู้กำกับทุกสถานีรวมถึงหน่วยในสังกัดนะครับว่า ต้องยึดถือมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับโดยเคร่งครัดนะครับ ในส่วนไหนที่เป็นงานธุรการหรือฝ่ายอำนวยการเนี่ยนะครับก็พยายาม บางส่วนก็ให้ work from home ได้ก็ให้ work from home นะครับถ้า ส่วนไหนที่มีความจำเป็นก็ให้มาทำงานนะครับ กรณี การทานข้าวร่วมกันเนี่ยนะครับอย่างเช่นมื้อกลางวันมีการจัดเลี้ยงตามสวัสดิการก็ไม่ให้ทานร่วมโต๊ะกันนะครับก็คือให้แยกกันไปทานนะครับ ในส่วนของงานสอบสวนก็จะพยายามให้ แยกส่วนปฏิบัตินะครับเผื่อในกรณีที่ มีการติดเชื้อนะครับจะได้มีผลกระทบน้อยที่สุดครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ ที่มีข่าวว่ามีการติดเชื้อนะครับ ไม่ใช่หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการพบปะประชาชนโดยตรงนะครับเป็นหน่วยงาน เฉพาะกิจนะครับซึ่งทำงานเฉพาะด้านเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่มีผลต่อการให้บริการประชาชนในสถานีตำรวจครับแต่ว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยเราก็ในหน่วยที่มีการติดเชื้อดังกล่าวเราก็ให้มีการกักตัวพร้อมทั้งมีการตรวจเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ